โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ก็พบกับผมนะครับ รายการ Fucky Channel นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับแอป ShouTV นะครับ ก็จะมาสอนวิธีแก้ กับการที่อัดหน้าจอไม่ได้นะครับ อัดแล้วมีอะไรขึ้นมาอัดอีกครั้งสองไม่ได้นะครับผม วันนี้ก็มีวิธีแก้ครับผม แล้วครับก่อนที่คุณจะอัดครับคุณเข้าไปตรงบวกครับ record หรืออะไรนะครับ ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยครับ แล้วก็กด อัดหน้าจอไปครับ เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนแรกเราอัดได้อยู่ แต่ว่าอัดครั้งที่สองมันก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผม ทำอย่างนี้ให้ดูดีกว่า มีลูกกลมๆ โอเค ครับ อัดครั้งที่สองใช่ไหมครับ ก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็จะอัดอีกครั้งไม่ได้นะครับ ก็ เราก็ ไอกาตัวนี้ออกไปครับ แล้วก็ออกแอปครับ แล้วก็ ทำงี้เลื่อนเลื่อนออกครับผม แล้วก็เข้าแอปใหม่ครับ นี่ผมเลื่อนออกยังวะเนี่ย โอเคเลื่อนออกแล้ว เข้าแอปครับ เข้าไปที่เดิมครับ รีเดี๋ยวเดี๋ยวถูกไหมเนี่ย โอเค ถูกแล้ว โอเคครับ ต่อเลยครับ เข้าไปอัดเลยครับ เมื่อกี้อัดไม่ได้ครับ ตอนนี้อัดได้แล้วครับผม มีแค่นี้ครับ ไม่ยากครับผม ไม่ต้องไปลบแอปมันทิ้งเลย มันใช้ได้อยู่ครับ แต่คุณไม่รู้จักวิธีใช้มันเองนะครับผม ก็โอเคครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ